สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเป็นวันจันทร์ที่ 15 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆ คะ เลข 15 เนี่ยเขามีเลขอะไรกับเลขอะไรนะ ไหนใครจำได้บ้างเอ่ย ใครบอกคุณครูฟิล์มได้บ้างคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เลข 15 เนี่ยเขาจะมีเลข 1 นำ 5 ใช่ไหมคะเขาเขียนอย่างนี้เลยนะ คุณครูฟิล์มจะใส่ทั้งเลขไทยและเลขแอโรบิกให้เด็กๆเห็นเลยนะคะ และสำหรับสัปดาห์ที่แล้ว เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องครอบครัวของฉันไปแล้วใช่ไหมคะ My Family ของเด็กๆนั่นเอง แต่สำหรับสัปดาห์นี้ เด็กๆจะไม่ได้เรียนเรื่องเก่ากันแล้วนะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องใหม่กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องใหม่กันเนี่ย วันนี้คุณครูฟิล์มก็มีปริศนาคำทายมาทายเด็กๆด้วยนะคะ ใครพร้อมที่จะฟังปริศนาคำทายจากคุณครูฟิล์มแล้วบ้างเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว นั่งตัวตรงๆแล้วตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูฟิล์มจะทายแล้วนะเด็กๆ ปริศนาคำทายของคุณครูฟิล์มนั้นมีอยู่ว่า อะไรเอ่ย มีหลากหลายรูปแบบ มีทั้งชั้นเดียวและสองชั้น สามารถหลบฝนและหลบแดดได้ค่ะเด็กๆ และนอกจากนี้นะคะ เขาเนี่ยยังเป็นที่อยู่อาศัยของคนได้ด้วยนะคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอก ไหนใครรู้แล้วบ้างเอ่ย เอ๊ะเด็กๆรู้หรือยังนะ คุณครูฟิล์มจะเฉลยแล้วนะคะ นั่นก็คือ บ้านนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าบ้านเนี่ยคืออะไร และมีความสำคัญยังไงต่อตัวเด็กๆบ้าง ถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูฟิล์มจะพาเด็กๆเนี่ยมาชวนพูดคุยเกี่ยวกับความหมายความสำคัญของบ้านค่ะเด็กๆ บ้านเนี่ยจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของคนภายในครอบครัวของเด็กๆนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะเด็กๆบ้านเนี่ยเขายังมีไว้ทำกิจกรรมต่างๆอีกด้วยค่ะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร การอาบน้ำ การขับถ่าย หรือการพักผ่อน การนอนหลับนั่นเองค่ะเด็กๆ และเด็กๆรู้ไหมคะว่านอกจากที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆภายในบ้านได้แล้ว บ้านเนี่ยเขายังช่วยปกป้องเราจากสิ่งต่างๆด้วยนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องเราจากแสงแดด ปกป้องเราจากความหนาวเย็น หรือฝนรวมไปถึงสัตว์ที่มีอันตรายต่างๆและคนแปลกหน้าที่เด็กเนี่ยไม่ต้องการพบเจอนั่นเองค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าบ้านเนี่ยมีความสำคัญต่อตัวเด็กๆมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เด็กๆเนี่ยอยู่ที่บ้านเด็กๆก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้านให้บ้านของเด็กๆเนี่ยน่าอยู่และสะอาดปลอดภัยนั่นเองค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของบ้านไปแล้วใช่ไหมคะ และอีกเช่นเคยนะคะวันนี้คุณครูฟิล์มก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำกันค่ะนั่นก็คือใบงานที่1คำสั่งของเขาก็คือให้เด็กเนี่ยวาดภาพต่อเติมรูปทรงเลขาคณิตและระบายสีให้สวยงามนั่นเองค่ะเด็กๆอยากวาดภาพต่อเติมอะไรเด็กๆสามารถวาดลงไปได้เลยนะหลังจากที่เด็กเนี่ยทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปและส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะคุณครูฟิล์มกับคุณครูอองเนี่ยยังรอดูภาพต่อเติมสวยๆของเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย